วันนี้ก็จะพามาเที่ยวชม วัดอรุณในยามค่ำคืนนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจุดตรงที่ท่าเตียนฮะแต่ไม่ได้อยู่ ในท่าเตียนนะครับ เพราะว่าพอกลางคืนแล้วท่าเตียนเขาก็จะปิด คือเมื่อคืนเนี่ยผมไปเนี่ยคือท่าเตียนก็ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ไปในตรอกในซอกในซอย ของใกล้ๆกับท่าเตียนนะครับ คือไปชมความงามวัดอรุณยามค่ำคืนฮะแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มองผ่านไปก็เจอวัดอรุณยามค่ำคืนนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับ คือในมุมที่ผมถ่ายเนี่ยมันจะอาจจะไม่ใช่มุมที่สวยที่สุด เพราะเขามี โครงข่ายอะไรเนี่ยเขามาวางกั้นไว้ห้ามคนลงไปหรืออะไรเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับ มันก็เลยเขามาวางกั้นไว้ก็เห็นแบบทิวทัศน์ไม่สวย อย่างที่เราคิดไว้นะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งกีดขวางที่ป้องกันไม่ให้คนไปนะครับ ตรงนี้ผมก็เลย แอบไปตามซอกซอกหนึ่งเพื่อจะมาถ่ายเพราะเราไม่ได้ไปที่ท่าเตียนนะครับเพราะเป็นกลางคืนนะครับ ภาพสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ได้แวะไปอยู่ตรงข้ามตรงท่าเตียนนะครับ ตรงเย็นๆที่เขายังไม่ปิดน่าจะสวยแต่ตอนนี้ค่ำมากแล้วฮะประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วฮะที่ผมไปตอนนี้ ก็เนี่ยก็นำภาพสวยๆงามๆของประเทศไทยเรานี่แหละครับ วัดที่สวยงามนักท่องเที่ยวทุกคนมาที่นี่นะครับ ก็ต้องมาวัดอรุณนะครับ แต่ตรงนี้เราอยู่ตรงฟากตรงข้ามกับวัดอรุณนะครับ เนี่ยฮะมีเรือสำราญเรือท่องเที่ยวยามค่ำคืนเนี่ยสวยงามฮะวิ่งผ่านไปผ่านมา ถ้าใครมีโอกาสสามารถที่จะไปล่องเรือชมความสวยงาม ในลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานี่ ก็จะดีมากๆเลยครับ หลายๆท่านก็ไปมาแล้วหลายๆท่านก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป ก็หาโอกาสให้กับรางวัลกับชีวิตของตัวเองบ้างนะครับ ผมว่างๆผมว่าก็จะไปล่องเรือเหมือนกันนะครับ ถ้ามีโอกาสแต่ตอนนี้ก็ อยู่ข้างฝั่งไปก่อนก็แล้วกันนะฮะมองไปกลางคืนเห็นวัดอรุณแล้วแบบ สวยงามมากแสงประกายแบบโอ้โหผม เห็นแล้วทึ่งมากฮะไม่เคยได้แต่เราไปแต่หน้าวัดนะฮะไปแต่ข้างหน้าวัดไปดูด้านหน้าวัดนะแต่ไม่เคยดูกลางคืนอ่ะตรงนี้เนี่ยกลางคืนเนี่ยสวยงามมากเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะกันไปเที่ยวนะครับผม